สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์แล้วครับ วันนี้มาดูเจ้า super X ลงจากหางโลเบตครับ จารย์แขกครับ นี่ครับ ดูที่จะลงนิ่มขนาดไหนครับ เจ้า SK 200 yn12 ครับ super X บุ้งกี๋ 0.9 ครับ ครับ จารย์แขก โลเบตก็ UD 320 ครับ ลงแบบนิ่มๆเลยครับ มีสะพานก็ลงง่ายหน่อย ครับ ลงไม่ถึงนาทีครับ เจ้า SK 200 นี่ครับ ยกหางแบบไฮเทคครับ นี่ครับ นี่รีโมทอยู่นี่ครับ หางอยู่นู่น <laughs> ยืนห่างเกือบ 10 เมตรแล้วครับ สบายครับ นี่ แบบอิเล็กทรอนิกส์ ไฮเทคสุดๆ นี่ เรียบร้อยครับ ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ